อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน challenge ล่าเกียร์ฟรีสีทองนะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับ challenge นี้จะเป็นการหาเกียร์ฟรีสีทองจาก guild raid นะครับ ผมจะทำไปจนกว่าผมจะเจอเกียร์ฟรีสีทองนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอ่ะ ไปเลยดีกว่า ผมได้ตีไว้แล้วนะ เหลือแค่มาเปิดเนาะ นี่ครับ มาที่กล่องของขวัญเนาะ นี่ครับ ผมตีไว้แล้ว ทั้งหมดน่าจะประมาณสิบกว่ากล่องนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ทั้งหมด สิบเจ็ด กล่องแล้วกัน สิบเจ็ด ไม่รู้ สิบเจ็ด กล่องหรือ สิบเจ็ด อะไรก็ประมาณนี้นะ สิบเจ็ด ที่ผมตีไว้ เรามาเริ่มเปิดจากโพไซล่าเลยนะครับ ไปกล่องนี้มันจะลุ้น ห้าถึงหก ดาวนะครับ ไป เอา ห้า ดาวนะ ห้า ดาว จงเลื่อนหน่อย นี่ครับ วาลาดิมีนะ ขอ หก ดาวสีทองหน่อยครับเพื่อน มา โอ้โห ไม่ออกเลยเนาะ ไป โอ้โห โอ้โห จะเปิดรัวๆเลยเนาะครับ โอเค ไม่มี โอ้โห อย่าว่าแต่เกียร์ฟรี หก ดาวสีทองเลยครับ ตอนนี้ออกแต่ ห้า ดาวครับ โอ้ หก ดาวธรรมดายังไม่ออกเลย โอ้โห มาแล้วสีทอง ถ้าเสียงผมแปลกๆไปก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยสบายเนาะ โอ้ยโล่ครับ โล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะโอ้โห หกดาวออกชิ้นเดียวเองนะ ที่ผมเปิดมาเนี่ย โอ้ มันออกชิ้นเดียวจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่ออกจริงดิ หกดาวเนี่ย ตายแล้ว โอ้โห ไม่ออกเลยเนาะ มาแล้วครับ โอ้ ค่าต่ำมาก ออกทีก็ออกแต่ค่าต่ำๆเนาะ โอเค นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก กล่องนี้นะครับ กล่องที่จะสุ่มต่อไปนั้นจะเป็นหกดาวล้วนนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้สีทองกันหรือเปล่า มาครับ กล่องที่หนึ่ง สีทอง โอ้โห ไม้กวาดนะครับ ไม้กวาดทางช้างเผือก พลังชีวิต หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงอยู่นะครับ กล่องที่สองมาเลย โอ้โห อันนี้ผมไม่ได้ใช้เนาะ เอาไว้ตีบวกเลยเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่เนาะอันนี้ โอ้ กล่องที่สี่เป็นโล่แห่งการปกป้องนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ฟรียอดนิยมเลยนะ พลังชีวิต ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่เนาะครับ แต่ก็ต้องได้ประมาณ หกสิบ ขึ้นนะครับ ถึงจะดี กล่องที่ห้าครับ โอ้โห นาฬิกาแห่งโชคชะตานะ อันนี้ไปใส่ให้ตัวบินได้เนาะ โอ้โห อันนี้ไม่ได้เลยนะครับ แหวนปีกเมฆ อันนี้ย่อยทิ้งอย่างเดียว กล่องที่เจ็ด มา ถุงมือแห่งความมืดนะครับ อันนี้ก็น่าใส่ให้ตัวไหนไม่ค่อยได้นะ ผมว่าตัวเนี้ย มา ธนูแห่ง คันธนูแห่ง คันธนูแห่งเทพิทักษ์นะครับ อันนี้ก็ค่าต่ำมากครับ แต่เป็นเกียร์ฟรียอดนิยมเหมือนกัน กล่องต่อไปเนาะ โอ้โห โค้ดผู้บังคับบัญชาการ โค้ดผู้บัญชาการ ไม่ อันนี้ไม่ดีครับ โอ้โห อันนี้ก็ไม่ดีครับ มงกุฎ โอ้โห อันนี้ก็โอเคอยู่นะ อันเนี้ย เข็มขัดอมตะเนี่ย ไว้ลดแร่ เฮ้ย สีทอง สีทองมาว่ะ แต่ผมไม่ได้ใช้อันนี้อะครับ ผมจะจบใน อี พี แรกไม่ได้เนาะ ผมไม่เอานะ เกียร์ฟรีแบบเนี้ย เกียร์ฟรีสีทองแบบนี้ผมไม่ใช้เนาะ ก็ได้เกียร์ฟรีสีทองมาตั้งแต่ อี พี แรกเลยเนาะ จริงๆมันควรจะจบคลิปไป แต่ว่าไอเกียร์ฟรีสีทองชิ้นเนี้ยครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เพราะงั้นก็เลยแบบรู้สึกว่ามันไม่โอเคอะครับ เนี่ยครับ ค่าต่ำก็ย่อยทิ้งเลยเนาะ ไม้กวาด ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับ หาใหม่ได้ อี พี หนึ่ง เปิดประเดิมมาเกียร์ฟรีสีทองก็มาเลยนะครับ แต่เป็นเกียร์ฟรีสีทองที่ผมไม่ค่อยใช้เนาะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ